ครับก็ Premier League นะครับกำลังจะเริ่มฤดูกาลใหม่กันแล้วนะ วันนี้ขอที่จะมาพูดถึงเสื้อในฤดูกาลที่กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วกันทั้ง 20 ทีมเลย จะมาพูดตรงๆ ผมอาจจะพูดอาจจะแรงไปนิดนึงนะ ว่าแบบเฮ้ยเสื้อแม่งเหี้ยเสื้อแม่งอะไรแบบ อยากให้รู้ว่านี่แหละคือผมนะครับผมอันนี้ก็เลยนั่นแหละมาพูดถึงแล้วกันว่าเสื้อ 20 ทีมอ่ะ มีตัวไหนสวยบ้าง เสื้อตัวไหนที่มันแบบดูแปลกๆหรือตัวไหนที่แบบเชี่ย กูสงสารแฟนบอลทีมมึงวะ <laughs> อะไรอย่างงี้นะครับผม แล้วเราเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้าง 20 ทีมนะครับ โอเค ตามนี้นี่นะครับผมก็ไปทำตาราง tier list มาแล้ว แล้วก็ทุกคนน่าจะเห็นว่าเฮ้ย tier list 5 เนี่ยกูแยกไม่ออกอะไรอย่างงี้ โอเค ก็จะอธิบายจาก ต่ำขึ้นสูงนะก็ส้งติงก็ง่ายๆก็คือแบบ ทำไมกูไม่อยากใส่มึงวะอะไรอย่างงี้ ส่วนขึ้นมาอาจจะสวยขึ้นมาหน่อยก็เป็น list เสื้อนอน ก็คือแบบ กูคงไม่ใส่เสื้อนี้ออกจากบ้านใส่นอนก็ได้วะอะไรอย่างงี้อะไรประมาณนั้น เฉยๆบักซัดนี่ก็ตามนั้นครับแบบเป็นเสื้อที่ก็ดูเฉยๆแบบไม่ได้ดีไม่ได้แย่อะไรเงี้ยกลางๆอะไรงั้น ส่วนอันต่อมาแจ่มจริงฮาฟูผมว่ามันเป็น tier list ที่ประมาณว่ายังไงดี ก็คือเสื้อตัวเนี้ยสวยแต่แบบไม่ได้ถึงขั้นของมันต้องมีแบบเอ้ยเป็นทีมคู่แข่งตรงข้ามกูไม่เอากูต้องเอาให้ได้อะไรแบบเนี้ยไม่ใช่อย่างนั้นก็คือแบบ แบบก็สวยๆแบบสวยดีแต่แบบไม่ได้ถึงขั้นต้องมีเอาไปกูเงินก็คือนั่นแหละ จนพูดผิดเลยไงนี่ไงเอาไปกูเงินพูดผิดปึ๊บแม่งสวยมากจนแบบ พูดผิด <laughs> อะไรประมาณนั้นโอเค โอเค มาเริ่มมาที่ตัว A นะครับก็คืออาร์เซนอลนะครับผมว่าปีเนี้ยอาร์เซนอลเสื้อสวยมากแล้วแบบ ถ้าเทียบปีที่แล้วผมว่าปีที่แล้วอ่ะมันรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันถึงเอาสีน้ำเงินไอ้ตรงมันทำให้รู้สึกว่าไอ้ตัวสีน้ำเงินตรงนั้นมันดูด แบบ อะไรบางอย่างมาทำให้เสื้อปีที่แล้วมันไม่สวยเว้ย ผมว่ามันแปลกๆอ่ะปีที่แล้วแล้วแบบตัว pattern บนเสื้อมันไม่ได้มีอะไรไม่เหมือนปีเนี้ยปีนี้คือแบบ pattern บนเสื้อแบบตัว A แล้วเป็นตัว A ที่สวยมากผมว่า เสื้ออาร์เซนอลปีเนี้ยถ้าแบบใครเป็นแฟนอาร์เซนอลอ่ะแม่งของมันต้องมีเว้ยมันควรมีจริงๆ แล้วแบบมีนึกภาพแบบเกลเคเรสเบอร์14อย่างเงี้ยเชี่ยสวยแม่งแบบถ้าเกลเคเรสปีนี้ปังอ่ะผมว่าเสื้อตัวเนี้ยเป็นเสื้อที่สวยและแบบน่าสะสมมากเลยนะครับผมว่าผมเอาไปให้สัก จำจริงฮาฟูกันผมว่า มันสวยนะแต่แบบมันยังไม่ได้ถึงขั้นมันของมันต้องมีอ่ะแต่ถ้าเป็นแฟนอาร์เซนอลอ่ะผมว่าชอบน่าจะชอบมันเลยทีเดียว มาพูดถึงตัว A ตัวต่อไปแล้วกันนะครับ คือแอสตันวิลล่า ปีนี้แอสตันวิลล่ามาสวยงามมาก สวยจริงๆ ผมบอกเลย เพราะว่าแอสตันวิลล่าปีเนี้ย เสื้อตัวเนี้ยและยังเสื้อตัวเนี้ยมันยังระลึกถึงโฮเอนซึ่งเป็น stand ของสนามวิลล่าพาร์คนะครับ ตรงแขนเสื้อมันจะเป็นลวดลายใช่ไหม ซึ่งตรงลวดลายตัวเนี้ยมันสะท้อนให้ถึง ซุ้มของโฮเทเอนในสมัยก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู มันจะเป็นประมาณนี้ แล้วแบบ โอ้โฮ แล้วแบบสีตัดทองตรงลายเสื้อ ซึ่งลายเสื้อลายตรงเนี้ยมันเป็นเอกลักษณ์ของ Adidas ปีนี้เลยนะ ซึ่งถ้าแบบลายตรงเนี้ยมันโดดเด่นอะ มันจะชูเสื้อเลย แล้วแบบ ผมว่าเนี่ยคือคำว่าสปอนเซอร์ส่งเสื้อเว้ย เบทาโน่ผมว่าด้วยแบบ รูปขนาดสปอนเซอร์มันพอดีอะ มันเลยส่งเสริมให้เสื้อแอสตันวิลล่าตัวเนี้ยแม่งสวยจริงๆ จนแบบ แล้วแบบสีอะ สีมันตัดพอดีเว้ย ตรงแขนอะ ตรงแขน แล้วก็สีแบบ Claret เนาะ สีเลือดหมูอะไรเงี้ย แล้วก็ตรงแขนเป็นสีฟ้า ผมว่าแม่งสวยงามมาก ซึ่ง แฟนแอสตันวิลล่าในไทยอะ ผมว่าของมันต้องมีเว้ย จริงๆผมโพสต์ผมอยากได้นะเว้ยตัวเนี้ยแม่งสวยจริงๆนะครับผม ก็ ผม ให้บนๆเลยนะ ผมเอาไปกูเงินเนี่ย อยากได้อยู่สวยจริงๆนะครับผมปีนี้ โอเค มาจริงๆก็จังตัว A อยู่นะ เพราะมันเป็น AFC Bournemouth นะครับผม โอเค มาบอร์นมัธปีนี้ เอาจริงๆผมไม่ชอบ ไม่สำหรับผมนะ มันไม่ ผมไม่ชอบเลยอะ แล้วแบบ story มันไม่ได้อะไรขนาดนั้น เพราะว่า story เรื่องก็คือแค่สะท้อนแบบถึงสปิริตของทีม The Cherry เอาจริงๆแบบ ถ้าผมไปอ่านมามันคือแบบ honor ถึง มิโน่ ไอ อาเรโอล่า ก็คือโค้ชปัจจุบันเขาอะ มันเลยแบบ มันแบบเหมือนสปิริตอะไรเงี้ย เป็นลายบนเสื้อ แล้วแบบ ไม่ได้แบบ DNA สโมสรขนาดนั้น แล้วแบบ เนี่ยคือสปอนเซอร์ลดทอนเนี่ย ก็คือเสื้อมันไม่ดีอยู่แล้วอะ แล้วแบบ ผมว่ามันสปอนเซอร์แม่ง BJ88 อะ มันไม่สวยอะ แล้วแบบ <chuckles> สปอนเซอร์มันไม่สวย แล้วมันทำให้ลดทอนเสื้อตัวนี้อีก ผมก็เลยรู้สึกว่า เอาไปที่ เสื้อนอนแล้วกัน <chuckles> เสื้อนอน โอเค เนาะ มาขึ้นกันที่ตัว B แล้วกัน ทีมแรกตัว B Brentford นะครับผม ซึ่ง โอเค สปอนเซอร์ Brentford ผม ไม่ชัวร์แฮะ ผมไม่เคยได้ยินชื่ออะ น่าจะโจมาใช่ไหม เป็นตัว J นะครับผม แล้วก็ ปีนี้ครบรอบ 100 ปีนะครับ จากที่สโมสรได้ทำการเปลี่ยนสีบนเสื้อหลักอะ โดยสมัยก่อนเนี่ย Brentford อะ เป็นทีมที่เป็นเสื้อสีขาวล้วนนะครับผม ซึ่ง เปลี่ยนมาก็จะเป็นเหมือนที่ปัจจุบันเราเห็นก็คือสีขาวดำแล้วก็แดงนะครับผมซึ่งปีเนี้ยพอมันระลึกถึงตรงนั้นน่ะมันก็รู้สึกว่ามันก็เฉยๆนะพอมาดูแล้วแบบเออ story มันน่าจะมีเรื่องราวอะไรมากกว่านี้เพราะว่าผมก็รู้สึกว่า เสื้อนี้มันก็ไม่ได้ เฉยๆแล้วกันผมว่ามัน เบๆไปหน่อยแม้ว่าจะมีตรงคอเสื้อเนาะที่เป็นลายจุดๆใช่ไหม แล้วก็โอเคสปอนเซอร์ผมว่ากลางๆ มันสปอ Hollywood Base ใช่ไหมมันก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ชูตัวเสื้อขนาดนั้นมันเป็นแบบกลางๆมันทำให้ มันกลมๆไปแล้วกันผมว่ามันก็เป็นเสื้อที่ ผมว่าก็เสื้อนอน <chuckles> ไม่ผมด้วยความที่ผมไม่ค่อยชอบ pattern บนเสื้ออะไรประมาณนี้ด้วยอะมันแล้วแบบด้วยลายบนเสื้อ มันก็เฉยๆแล้วก็ นั่นแหละลายตรงคอมันก็แปลกๆด้วยนะครับผมผมก็เสื้อนอนแล้วกันแต่ก็ผมว่าให้ดีกว่า ของบอร์นมัธนะครับผม ตัว B ตัวต่อไปนะครับคือไบรตันไบรตันปีเนี้ย ผมว่ามันเป็นเสื้อที่ยังไงดีอะ <chuckles> มันค่อนข้างที่จะผมว่ามันใส่ยากอะปีเนี้ยด้วยโอเคโลโก้ตรง ในโลโก้ Nike นะครับมันจะเป็นสี ข้างในจะเป็นสีฟ้าอ่อนเนาะแล้วก็ตรงกรอบๆอาจจะเป็นสีน้ำเงินแต่ปัญหาคือแบบด้วยความที่เสื้อมันพยายามทำดูกลมแล้วแบบ แล้วตรงคออะมันเป็นคอแบบ ถ้าใครนึกไม่ออกคือเหมือนเสื้อเชิ้ต Nike ปีที่แล้วที่มันทำแบบจะเหมือนคอวีก็ไม่ใช่แต่คอวีแบบทับอะทับแล้วมันทับแบบไม่มันทำให้เสื้อหลายๆตัว ไม่สวยในปีที่แล้วมันเป็นจุดที่ลดอะซึ่งผมไม่ชอบเลยเหมือนเสื้อเชลซีอะสีดำฤดูกาลที่แล้วผม ชอบมากยกเว้นคอเสื้อมันทำให้แบบเออไม่ชอบ เลยนะครับผมแต่ด้วย pattern อะไรเงี้ยผมว่า มันก็ไบรตันอะมัน เฉยๆแล้วกันอันเนี้ยผมว่า ถามว่าดูดีไหม ก็ พูดยากเพราะว่าเอาจริงๆไบรตันอะ หลายๆปีที่ผ่านมาผมว่าเสื้อไบรตันเป็นเสื้อที่สวยนะแต่พอมาปีเนี้ยผมว่ารู้สึกมันเรียบแล้วมันดูแบบ เฉยๆไปหน่อยแล้วแบบด้วยความที่ตรงสปอนเซอร์ตรงกลางอะมัน American Express ใช่ไหม มันทำแล้วแบบมันมีรอยแบบ รอยขาว ขาวปุ๊บขาวปุ๊บมาน้ำเงินน้ำเงินมันไขว้ๆกันอะทำให้ดูแบบเออมันแปลกๆมันไม่ใช่แบบลายแบบตรงกันอะไรแบบเนี้ยเหมือนเสื้อทุกๆปีนะครับผมก็ให้เป็นที่ ผมว่าดูดีกว่าพวกนั้นอะผมให้เฉยๆบักซัดแล้วกันนะครับ <chuckles> โอเค มา ต่อกันที่น้องใหม่นะครับผม Burnley Burnley นะครับปีนี้ Burnley ขึ้นมาใช้สปอนเป็น Castore นะครับซึ่งโอเค Castore ผมว่าเป็นเสื้อแบรนด์กีฬาแบรนด์ใหม่ที่น่าสนใจเลยนะครับผม โอเค แต่ตัวนี้ <laughs> โอ้ยเบอร์ลี่ผมไม่ชอบเลยอะ เอาจริงๆว่าไม่ชอบเลย แล้วแบบด้วย pattern บนเสื้ออีก โอเค แบบ story อาจจะแบบสะท้อนความสวยงามย่านแลงคาเชียร์เนาะ ซึ่ง pattern บนเสื้อมันเป็น pattern แบบเหมือน ภูมิศาสตร์ของเพนเดลฮิลนะครับ ผม คือโอเคเสื้อมันอาจจะ represent อะไรแบบนั้นได้ดี แต่แบบพอมันมาแล้วมันรู้สึกว่าไม่สวยอะ ผมไม่ชอบเลยอะ และสปอนเซอร์แบบ 96 อะ <laughs> เก้าสปอนเซอร์มันโดดมากเลยนะ แบบไอ้ 96 ตรงเนี้ย ผมเลยรู้สึกว่า ไม่ชอบเลยอะแบบเอาจริงๆว่าแบบไม่ชอบจริงๆก็คือ เอาส้นตีนเลยแล้วกันส้นตีนเลยผมไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยโอ้ไม่ชอบเลยตัวเนี้ยไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบเลย <laughs> ไม่ชอบเลยจริงๆนะครับผมตัวนี้โอเค ต่อมา นี่ ตัวนี้เลย เชลซีนะครับผมทีมแชมป์สโมสรโลกนะครับ ปีนี้ โอเคลวดลายบนเสื้อนะครับ มาพร้อมกับ สถาปัตยกรรมกรุงลอนดอนเนาะแล้วก็จะมีคลิปแดงบนเสื้อนิดหน่อย แล้วก็คอเสื้อจะเป็นสีขาวเนาะ โดยรวมแล้วผมว่าเป็นเสื้อที่สวยสวยเลย ตอนแรกออกมาแบบรู้สึกว่าดูมันเฉยๆนะ อาจจะมีแบบอะไร pattern ดูเลอะๆอะไรนิดนึง แต่แบบ โอเคมันก็ดูเป็นเสื้อที่สวย แต่แบบ ผมไม่ชอบตรงที่ โอเคมันมีลายเส้นขีดที่มันชัดไปหน่อยแบบไอ้เส้นขีดๆตรงเสื้อ มันแบบเหมือนแบ่งตัวเสื้อแล้วมันทำให้มันดูไม่สวยอะสำหรับผมนะ แต่โอเคมันลดความสวยจากเอาไปกูเงินมาอยู่ที่แจ่มจริงฮาฟฟูนะครับผม โดยผมให้เท่ากันนะ ผมให้อาร์เซนอลกับเชลซีเท่ากัน แต่ตอนเนี้ยรอสปอนเซอร์ก่อนว่าสปอนเซอร์เชลซีจะเป็นอะไร ดูอยู่ว่า มันจะเป็นสปอนเซอร์ที่ส่งไหม ถ้าแม่งเหมือนทีนะไอ้เหี้ย <laughs> เหมือนทีนี่แม่งทุเรศมากเลยนะ โอเค มากันที่ซีตัวต่อไปแล้วกันนะครับผมเป็นคริสตัลพาเลซซึ่งเป็นแชมป์ คอมมูนิตี้ชิลด์กับแชมป์เอฟเอคัพล่าสุดนะครับผม โอเค แม้ว่าจะเป็นแชมป์ยังไงก็ตาม เสื้อตัวนี้ขอสับหน่อย <laughs> ขอสับหน่อยเหอะแม่ง คือ โอเค ด้วยสปอนเซอร์อะสปอนเซอร์มันก็ผมว่ารู้สึกว่ามันก็ไม่สวยอยู่แล้วเนาะแล้วแบบ ลายบนเสื้อผมว่ามันดูแปลกๆตรงแขนเสื้อตรงนี้เนาะที่มันเป็นลายตัดอะ ลายตัดตรง น้ำเงินแดงตรงเนี้ยบนตรงนี้ นึกถึงเสื้อ Adidas นะครับที่มันจะแบ่งตรงนี้ ตรงหน้าอกใช่ไหมอันเนี้ยมันแบ่งเป็นที่เส้นตรงแขนเลย ซึ่ง ตรงเนี้ยผมมันไม่มันผมทำให้ผมไม่ชอบเสื้อตัวนี้เลย แล้วก็รู้สึกว่า ตาสโมสรน่ะมันดูเล็กไปสักหน่อย ในความคิดผมนะ และแบบลายเส้นสีขาวอะที่มันตัดบนไอตัวน้ำเงินกับแดง มันรู้สึกว่ามันหนาไปนิดนึง มันทำให้รู้สึกว่าเสื้อตัวเนี้ย มันดูสะดุดตาเกินไปนะครับผม มันดูโดดเด่นเกินไป ผมว่าไม่สวยอะ แล้ว นั่นแหละ ผมให้ส้งตีน <laughs> ส้งตีนเลย ไปอยู่กับเบิร์นลี่เลยนะครับ ไม่สวย ไม่ชอบ ผมไม่ชอบ ไม่ชอบเสื้อแบบที่มันเด่นๆเกินไปอะไรเงี้ย โอเค ต่อมา เอเวอร์ตัน นะครับผม เอเวอร์ตัน โอเค ปีนี้นะครับผม ใครก็จะเห็นเนาะ เพื่อนๆน่าจะเห็นว่า pattern ลายบนเสื้อมันเป็นลายแบบคลื่นหยักๆอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นคลื่นจริงๆนะครับ โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากแม่น้ำเมอร์ซี่นะครับผม และอีกอย่างก็คือคอเสื้อตัว V อ่ะ ซึ่งคอ V แบบทับๆเนาะ ซึ่งตัวเนี้ยมันได้รับแรงบันดาลใจมาจากเสื้อที่ใช้เมื่อฤดูกาล 1986 ถึง 1989 ซึ่งโอเค ถามว่าทำไมถึงใช้แม่น้ำเมอร์ซี่เนาะ เพราะว่าปีเนี้ยตัวของเอเวอร์ตันนะครับ ย้ายจากกูดิสันพาร์คมาสนามใหม่นะครับผม ที่อยู่ติดแม่น้ำเมอร์ซี่นั่นเองนะครับผม โอเค ผมว่า ด้วย pattern บนเสื้อ มันทำให้เสื้อตัวเนี้ยมันโดดไปนิดนึง แต่สีเอเวอร์ตันอ่ะ สีเสื้อเอเวอร์ตันอ่ะ ผมว่ามันสวยแล้วมันคือน้ำเงินเข้ม แบบเข้มกว่าเหมือน เข้มกว่าเชลซีเนาะ ซึ่งพอมันมีลายหยักเนี่ย มันทำให้รู้สึกว่ามันคือชุดเครื่องนอน <laughs> ชุดเครื่องนอนเลยอ่ะ นั่นแหละ ผมก็เลยแบบ และสปอนเซอร์ผม ส่วนสปอนเซอร์ผมเฉยๆ ผมว่าผมชอบนะ สปอนเซอร์ผมชอบอยู่ ทำให้ผมว่า เสื้อนอน โอเค เสื้อนอนแล้วกัน แต่แบบเสื้อนอน ท้ายๆหน่อยนะครับผม อะไรประมาณนี้ เอเวอร์ตันปีนี้ก็ ไม่ค่อยชอบเลย ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม โอเค ต่อกันที่ตัว F นะครับ ฟูแล่มปีนี้มาพร้อมกับ ก็ยังเป็น Adidas เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ลาย Adidas Pattern เดียวกันนะครับผม แต่สิ่งที่พิเศษก็คือ pattern บนเสื้อนะครับผม ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากลวดลายเหล็กในรังเหย้าคาเวนคอตเทจนั่นเองนะครับผม และนี่ยังเป็นเสื้อตัวแรกอีกนะที่ไม่มีสีแดงบนเสื้อนะครับ นอกจากตรงตาสโมสรนะ ซึ่งโอเค เสื้อปีนี้ฟูลแลมผมว่าสวยเลย สวยเลย แล้วแบบ และยังตรง pattern อะ ซึ่งถ้าใครเห็นอะ pattern มันสวยนะเว้ย pattern ตรงบนเสื้อ แต่สิ่งที่ติก็คือ ผมไม่ชอบคอวีตรงคอมันอะ มันรู้สึกว่า มันโดด มัน ผมไม่ได้ไม่ชอบคอวีขนาดนั้น แต่มันโดดเกินไป ถ้าแบบมันทำให้เส้นตรงเนี้ยมันหนา หนาแล้วค่อยบางอะ ผมว่าเสื้อตัวเนี้ยมันสวยมากๆ ฉะนั้นผมให้ที่แจ่มจริงฮาฟูแล้วกัน แต่ผมให้เหนือกว่าเชลซีกับอาร์เซนอลนะ ชอบกว่า พูดตรงโอเค ต่อมาเป็นลีดยูไนเต็ดนะครับผมลีดยูไนเต็ดปีนี้ก็เลื่อนชั้นสู่ Premier League นะครับผมก็โอเคเปลี่ยนยังมาใช้ Adidas อยู่นะสปอนเซอร์ Red Bull ผมว่าสปอนเซอร์ Red Bull อ่ะมันสวยกับเสื้อที่เป็นสีขาวนะครับผมแต่ก็โอเคโดยเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของเสื้อตัวเนี้ยมาจากตรงแขนเสื้อและก็คอเสื้อซึ่งถ้าใครเห็นนะครับมันคือลวดลายในอุโมงค์โลฟิลนะครับซึ่งเป็นอุโมงค์ที่ก่อนที่จะเข้าเอแลนด์โรดอ่ะก็คือรังเหย้าเนาะต้องเดินผ่านอุโมงค์นี้นะครับซึ่งโอเคลายมันโดดเด่นจริงนะแล้วก็ตัวเสื้อตัวอะไรเงี้ยมันเรียบๆเนาะแล้วก็มีตาเรดบูลอะไรอย่างงี้นะครับผมแต่โดยรวมสำหรับผมมันถือว่าเป็นเสื้อที่สวยนะแต่แบบอาจจะไม่ถึงขั้นแบบสวยงามโดดเด่นที่สุดอะไรประมาณนั้นผมให้ไปที่แจ่มจริงฮาฟฟูแล้วกันแต่แบบให้ท้ายๆหน่อยนะครับผมต่อมาแชมป์ Premier League ฤดูกาลที่แล้วนะครับคือลิเวอร์พูลนะครับผมฤดูกาลล่าสุดนะครับเปลี่ยนมาใช้ Adidas ซึ่งโอเค Adidas ทุกคนก็น่าจะนึกถึงตอเรสเนาะแต่ใช่ครับเสื้อปีเนี้ยมันย้อนไปถึงฤดูกาล 2006-2007 ซึ่งเป็นฤดูกาลที่โดดเด่นและแบบเป็นเสื้อที่ภาพจำของลิเวอร์พูลตอเรสเลยนะครับผมสำหรับผมแต่แบบด้วยความที่โอเคพอมันย้อนไปถึงปีนะมันเลยนอกจากอะไรแบบเนี้ยบนเสื้อมันไม่ได้มีลวดลายพิเศษอะไรขนาดนั้นมันก็คือเสื้อเรียบๆแต่สำหรับผมแล้วแบบโอเคการที่ลิเวอร์พูลกลับมาใช้ Adidas เนาะมันก็เป็นสิ่งที่ย้อนความไปถึงยุคตอเรสยุคเจอราร์ดอะไรเงี้ยแฟนๆผมว่าน่าจะถูกใจกันนะครับผมแต่สำหรับผมก็โดยรวมผมว่าสวยอยู่แต่ไม่ได้ถึงขั้นของมันต้องมีอะไรขนาดนั้นผมว่าเอาไปแจ่มจริงฮาฟูกันแต่แบบให้อยู่ตรงนี้นะครับผมตามหลังของลีดไปนะโอเคมาที่ซิตี้นะครับผมซิตี้โอ้เอาจริงๆเสื้อซิตี้อ่ะปีที่แล้วก็เฉยๆอะนะพอมาปีเนี้ยยิ่งไม่ชอบเลยเพราะว่าไอ้ลายผ้าตรงเนี้ยโอเคแม้ว่าเสื้อลายผ้าเนี่ยมันจะมีแบบประวัติศาสตร์ยาวนานมากับซิตี้จริงๆก็มีลายผ้ามาตั้งแต่ยุค70เนาะที่แบบเสื้อตัวแรกของซิตี้แต่แบบด้วยความที่ลายผ้าอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นเส้นสายฟ้าหรือเส้นอะไรอย่างเงี้ยและด้วยความที่มันทำแล้วแบบสีมันไม่สวยอะ <laughs> มันทำแล้วมันไม่สวยแล้วแบบด้วยความที่มันไม่ได้เพิ่มลวดลายอะไรบนเสื้ออีกนอกจากตัวลายผ้าตรงเนี้ยหรือแบบมี detail ตรงแขนเสื้อตรงอะไรเงี้ยโอเคมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันส่งเสริมสักเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ครับผมก็รู้สึกว่าเอาไปที่เสื้อนอนแล้วกันไปอยู่กับเอเวอร์ตันนะครับ <laughs> โอเค ต่อมา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฤดูกาลที่จะเริ่มขึ้น ผมว่าแมนยูปีนี้น่ากลัว แล้วก็แฟนๆแมนยูน่าจะอยากดูฟอร์มนักเตะใหม่อย่างมาเซอุส คุนญ่า เอ็มเบโมหรือเบนจามินเซสโกคือแบบ3ตัวรุกแนวหน้านี่คือเปลี่ยนใหม่ทั้งแผงเลยนะครับผม โดยเสื้อแมนยูปีนี้นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากเสื้อเมื่อปี 1996 ถึง 1998 นะครับผม ซึ่งก็เป็นยุคของเอริกคันโตนากับเดวิดเบคแฮมอะไรพวกนี้ยุค Class of 92 อะไรเงี้ยเนาะ ก็คือ บนแขนก็คือได้รับแรงบันดาลใจมาจากยุคนั้นเนาะแล้วก็ตรงแขนเสื้อจะเป็น pattern ของโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับผม ซึ่ง ผมว่าเสื้อปีนี้แมนยูผมว่าสวยนะสวยกว่าปีที่แล้วเยอะปีที่แล้วมันเป็นเสื้อที่มันไล่เฉดสีตรงเสื้อไปหน่อยผมว่ามันไม่สวยขนาดนั้นแล้วก็ ตรงคอโอเคแม้จะเป็นคอ V แต่ยังไงผมว่าคอ V ตัวเนี้ยมันเข้านะ มันเข้ากับแมนยูอยู่ แต่ที่ไม่ชอบผมอาจจะไม่ชอบตรงสปอนละกันพวก Snapdragon ผมว่ามันไม่สปอนเซอร์ที่ส่งสักเท่าไหร่อะไรอย่างงี้นะครับผมก็เลย ผมให้แจ่มจริงฮาฟูกันแต่แบบให้บนๆเลยนะครับผมด้วยความที่โอเคมันออกแบบเสื้อลงตัวอยู่นะปีนี้ โอเคมาต่อที่นิวคาสเซิลนะครับนิวคาสเซิลปีนี้ ก็ โอเคจอมเฮล <laughs> ขอโทษแซวเล่นแซวเล่นแซวเล่นนะครับผมโอเคนิวคาสเซิลปีนี้ยังใช้สปอนเป็นเซราเหมือนเดิมซึ่งสปอนเนี้ยผมชอบนะสปอนเซอร์นี้ผมว่ามันเข้ากับนิวคาสเซิลดี นะครับผมแล้วก็โอเคมันจะมี pattern ตรงใครน่าจะสังเกตเห็นเนาะตรงลายดำๆลายตรงเสื้อสีดำนะครับมันจะมี pattern ที่ดูเหมือนแบบมันแตก กับสีขาวเนาะมันจะเป็น pattern ที่เรียกว่า Shepherd Check ซึ่งอันเนี้ยผมไม่ได้มีความรู้อะไรแบบสถาปัตย์มากนะแต่แบบ โอเคลายตัวเนี้ยมันค่อนข้างทำให้โดดไปนิดนึง แต่โดยรวมแล้วเสื้อนิวคาสเซิลปีเนี้ย ผมชอบนะและด้วยความที่ไอ้ตรง pattern Adidas ที่ปีเนี้ยทุกคนเห็นกัน นะครับผมมันเป็นสีฟ้าและแบบโอ้มันเป็นเสื้อที่ชู ได้ดีมากเลยอ่ะมันเป็นเสื้อที่แบบใช้องค์ประกอบไอ้ตรงใน pattern ตรงเนี้ยได้ดีมากๆมันทำให้เสื้อปีเนี้ย ผมบอกเลยผมอยากได้จริงๆนั่นแหละผมเอาไปที่เอาไปกูเงินเลย เอาไปเลย อยากได้มากๆนะครับผม โอเค มาต่อที่ Nottingham Forest นะครับผมโดยที่ฤดูกาลที่แล้วเนาะฟอร์มดีได้ไปจบอันดับได้ไปเล่นยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับผมซึ่ง pattern บนเสื้อปีเนี้ยก็คือทำฉลองครบรอบ160ปีสโมสรนะครับโดยถ้าใครสังเกตโดยตรงเส้นขาวๆเนี่ยเขาจะสะท้อนถึง pattern DNA สโมสรนั่นเองนะครับผมซึ่ง โดยรวมแล้วเสื้อนิวคาสเซิลปีนี้ผมว่าเป็นเสื้อสีแดงที่สวยที่สุดเลยนะในปีนี้ ด้วยความที่ตรงเส้นตรงอะไรเงี้ยผมว่ามัน มันค่อนข้างที่จะออกแบบได้ลงตัว แต่ผมอาจจะติๆนิดนึงตรงที่สปอนเซอร์อะผมอาจจะไม่ได้ชอบไอ้ไคยุน <chuckles> ไคยุนสักเท่าไหร่นะครับผม ก็เอาจริงๆผมให้ที่ ผมให้คู่กับนี่เลย ให้คู่กับแมนยูนะครับผม ต่อกันที่ตัว S นะครับผม แมวดำ ซันเดอร์แลนด์นะครับ โอ้ซันเดอร์แลนด์ปีนี้ก็โอ้เป็นการกลับมาหลังจากหายหน้าหายตาไปนานนะสำหรับทีมแมวดำนะครับผม โดยเสื้อปีนี้นะครับ ก็เหมือนเอกลักษณ์ทุกปีเนาะจะเป็นสีแดงกับสีขาวนะครับ แต่ปีนี้นะครับลวดลายบนเสื้อสีขาวเนี่ย มันจะมี pattern ของสนามซันเดอร์แลนด์อยู่นิดนึง แต่ที่ผมชอบเลยก็คือสปอนเซอร์อยู่ตรงกลางเนี่ย สปอนเซอร์อยู่ตรงกลางแล้วรู้สึกว่ามันสวยและก็เป็นแบรนด์ฮอมเมลนะ แต่ตัวสปอนน่ะผมอาจจะไม่ได้ชอบเท่าไหร่เป็น W88 นะครับผมว่า ถ้าสปอนมันส่งกว่าเนี้ยเสื้อตัวเนี้ยจะเป็นสิ่งที่ผมอยากได้มาก เพราะว่ามันมีมาร์คกิวอยู่ผมแอบเชียร์มาร์คกิวอยู่แล้วอะไรอย่างนี้แต่โดยรวมผมว่าให้เฉยๆแล้วกัน เฉยๆด้วยความที่โอเคมันสวยนะแต่มันสปอนมันอาจจะนั่นไปนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วผมค่อนข้างชอบ ไอตัวสโมสรอยู่ตรงกลางผมให้เฉยๆแล้วกันนะครับผม แต่ ตัวต่อไปสปอนเซอร์ตรงกลางเหมือนกันแต่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็คือสเปอร์ปีนี้ก็นั่นแหละมาชูความ modern ของสโมสรเหมือนแบบ Tottenham Hotspur Stadium นะครับผมเพราะว่าสนามสเปอร์เนี่ยเป็นสนามที่ได้รับชื่อเสียงเรียงนามว่าทันสมัยสุดเพราะเป็นสนามที่เพิ่งสร้างล่าสุดเนาะก็รู้สึกว่านั่นแหละเขาน่าจะเอาจุดเนี้ยมาชูในเสื้อปีนี้นะครับผมก็ถ้าใครเห็นก็คือแบบลวดลายบนเสื้อผมว่ามันเป็นยังไงอะ <chuckles> มันเป็นโอเคสปอน AIA มันก็เป็นอะไรที่คู่กับสเปอร์มายาวนานเนาะแต่แบบไอ้ลวดลายตรงไอ้ใต้รักแร้อะแล้วมันขึ้นมาตรงคอระหว่างสองข้างมันไม่มันดูแหว่งๆแปลกๆสำหรับผมนะมันทำให้เสื้อตัวเนี้ยมันโอเคมันอาจจะดู modern ตามความคิดอะไรเงี้ยแต่มันไม่ค่อยสวยให้สะสมอะไรงี้สักเท่าไหร่อะไรงี้ประมาณนี้นะครับผมก็เลยให้ที่ผมให้เสื้อนอนแล้วกันพอๆกับ3อันเนี้ย <chuckles> พอๆ3อันนี้เลยไปอยู่ด้วยกันไปนะครับผมต่อกันที่ W นะครับผมเป็นเวสต์แฮมนะครับผมก็เวสต์แฮมก็ด้วยความที่ไม่ค่อยได้เล่นอะไรอยู่แล้ว pattern ของเวสต์แฮมก็เหมือนเดิมนะครับผมก็เสื้อลายเลือดหมูสปอนเซอร์เป็น Royal ผม นั่นแหละ <laughs> ก็แทบจะเหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วอาจจะสวยกว่าด้วยซ้ำปีที่แล้วมันยังมีคอเนาะที่เป็นคอเหมือนคอเต่านิดนึงอะไรเงี้ยแต่ด้วยความเสื้อปีเนี้ย มัน ผมว่ามันเรียบไปอ่ะมันเรียบมากเลยอ่ะแล้วคอวีก็ ผมก็ไม่ได้ชอบคอวีแบบนี้อยู่แล้วอะเนาะก็เลยไปเสื้อนอนนะครับผมไปท้ายๆเสื้อนอนนะครับ โอเค โอเค ปิดท้ายกันที่วูฟแฮมตันนะครับโดยวูฟปีเนี้ย ก็ ยังใช้เป็นเสื้อสีเหลืองเหมือนเดิมนะครับผมและไม่มีคอปกอยู่นะแล้วก็ลวดลายบนเสื้อนะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Molineux Pleasure Ground ซึ่งเคยเป็นสวนสาธารณะที่สนามโมลินิวตั้งอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับผม ซึ่งโอเคลวดลายบนเสื้อสวยงามสปอนก็ไม่ได้ดึงอะไรมากขนาดนั้นอาจจะดึงลงต่ำนิดนึงแต่สิ่งที่ดึงลงต่ำจริงๆก็คือไอตัว ตาผลิตภัณฑ์ตัวเสื้อเนี่ยมันคือซูรูแล้วแบบมันเป็นคำเลยอ่ะผมว่ารู้สึกว่ามันไม่สวยไม่สวยสำหรับความคิดผมนะ มันแปลกๆไปนิดนึงนะครับผมก็เลยให้ที่สัก เฉยๆแล้วกันผมว่าแพทเทิร์นอย่างบนเสื้อมันค่อนข้างดูดีอยู่อะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคครับก็ยังไงกันบ้างก็เนี่ยแหละ tier list ของผมใน เสื้อฤดูกาลปีนี้นะซึ่งโอเคทุกคนแบบมีความคิดเห็นยังไงแบบ มึงจัดเสื้อเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยมึงมีความรู้เปล่าวะอะไรเงี้ยแบบสามารถแบบคอมเมนต์ข้างล่างแบบติชมอะไรได้เลยนะผมอาจจะพูดตรงๆไปนิดนึงอะไรอย่างงี้ก็หรือแบบเพื่อนๆลองไปจัดดูแล้วแบบเป็นยังไงบ้างก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมส่วนยังไงวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม